สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะ กับข้าวเช้านี้เราจะทำอะไรป้าในบ้าน ทอดหมูทอดหมูตำถั่วไหม
อืม นั่นแหละประมาณนั้นแหละเพราะว่าเรามีหมูหมูมันนานเรากินไม่หมด
ลุงบอกลุงบอกว่าให้เรานะมาทำกับข้าวไปกินที่นู่น
ได้ยินหนูหนูก็ได้ยิน
ป้าก็ไปแล้วไป ค่ะเดี๋ยวนะคะสวย่ากับป้าไทยบ้านก็จะพากันทำ
ข้าวก็นึ่งสุกแล้ว
ข้าวก็นึ่งสุกแล้วนะคะเอฟ
กับข้าวแป๊บเดียว
ซี
ค่อยก็แนมหาอยู่ด้วยกับไอ้กระติกข้าวอันนี้
ข้อกับว่ายุติบข้าวใหญ่น่ะตะกี้น่ะอยู่นี่เฮาน่ะไม่ได้นึ่งข้าวส่งสามมื้ออะไรมันไปไหน
อืม
ติบข้าวติบใหญ่ใครเอาไป ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะใครเอาไปกรุณามาส่งครัวกลางด้วยนะคะ ตอนนี้สววาวุ่นหาของ หาของที่ครัวกลางไม่เจอค่ะ
มีการสววาวุ่น
<laughs> เหมือนหากระเป๋าให้แม่พีเลย เกลือก็ให้ใช้เกลือนี่นะอย่าไปใช้เกลือไอโอดีนนะ อ่า โอเคตามนี้
ไม่ลุงชอบกินเกลือถุงเนาะ
เกลือถุงเกลือต้มแกจนซื้อมานะ
หมักเลยหรือยัง
ใส่รสดีกับเกลือ
ทอดเลย
มีบุญมามากินข้าวมา มากินข้าวมา อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวป้าดาก็กลับมาแล้ว มามา มีบุญอย่าเข้าบ้านเขานะมาแม่ มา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 มีบุญเร็วเร็ว อุ้ยต้นอันนี้สวยมาก ต้นฝ้ายสวยมาก ได้แล้วถ้าบีบมันมันนุ่มแล้วก็คือได้
หนู จะทำเลย
ค่ะเดี๋ยวย่าย่าก็อันนี้ต่อย่าก็จะเอา
เนี่ยซุปมะเขือนี่นะย่าก็ต้องทำ
อืม
<laughs> แต่หนูอยากให้ย่าทำหนูก็อยากกินด้วยนะ
ฮะ ทำเลย
หนูทำไม่เป็นหนูก็
เอาก็ตำเลยใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสนี่แหละ
นี่ไง ถ้าตำน้ำ
อ่า
ว่าย่าตำแล้วก็ย่าก็ ตำด้วยได้เนี่ยเอาไข่ใส่นะ ใส่ไข่แล้วหนูก็จะทอดหมู
พริกไม่ได้ต้มใส่เนาะ
ไม่ได้ต้มเอาพริกด้วยไม่ใช่เหรอ พริกผงไม่ใช่เหรอ
พริกผงก็ได้พริกอันนี้ก็ได้ถ้าพริกนี้ก็หอม อ้าวทำไมมันยังแข็งอยู่ล่ะป้า
ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเอาแข็งๆก็ไม่ต้องเอาตำแค่ถ้วยเดียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยตำเลย
หืม
เดี๋ยวค่อยตำเลย
ตำไข่ลวกไข่
กระเทียมยังไม่มา
นี่นี่นะคะก็คือ เออ
ตำไข่ลวกไข่แกงไข่
อืมเดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่ แล้วเราก็ตำถั่วให้ลุง
อืมแค่นั้นแหละ
อืมตำถั่วให้ป้าให้ลุงแล้วก็กิน
ป้าบอกว่าลุงบอกว่าทำอะไรอย่าทำเยอะทำแค่พอกิน
ไม่ทำไม่ให้ทำเยอะ นี่แหละต้มไข่นี่แหละ
ทำเยอะ
ทำแค่ถ้วยเดียวก็พอ เอาค่อยขึ้นไปเอามาสับมันมีดก่อย
อ่ะ มีดไอ้นี่มันมันไม่คืนไม่ยากนะ จุดไฟเข้าครัว ย่ามันแตก อันนี้เป็นไข่ข้าวนะคะ
เน้นมะเขือป้าแตนไม่ให้ใส่อะไรเลย ไม่ให้ใส่อะไรไม่ให้ใส่ปลาทูไม่ให้ใส่อะไรแบบ มะเขือแล้วก็ใส่แค่ปลาร้าผงชูรส
กินง่ายมากนะ
อืม
กินง่ายสไตล์ป้าแตน
ง่าย
โอ้ยถั่วมันสดดีด้วยย่า
อืม สดมากแล้วก็กรอบด้วย
อืม เข้าทางย่าเลยอ่ะแม่ย่าชอบกินก๊อบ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 
อืม
ย่าฟันดีนะ
ฟันดี ฟันดีอยู่ <laughs> ตอนนี้กินอะไรก็ก็
จริงนะ กินอะไรก๊อบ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 อะไร
ได้แล้วนะคะ เมนูนะคะ เมียนมะเขือพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือของป้าแตนนะคะ เมียนมะเขือ
แย่งมะเขือ
อันนี้ก็
ทอด
ทอดหม
หมูร้อนูๆกินกับเดี๋ยวจะทำอะไรอีกตำถั่ว
นะคะ ตำถั่ว
อืมนี่นะคะ
ใส่มะกอก
มีมะกอกอ่ะนี่นะคะทอดหมูกระเทียมนะคะ
บ้านๆยายให้ค่อยหน่อย
อ่ะอ่ะมันช่องคนอื่นนะอ่ะย่าบรรยายด้วย
อ่าจากนั้นก็เมนูสุดเมนูสุดท้าย
อืม อืม
ตำถั่ว
อืมพระลุง
ตำถั่วถั่วนี้คือได้จากชาวบ้านนะคะ เพื่อนเพื่อนอยู่นี่หลังหลังบ้านเรานี่แหละ
อืม
สวนยาง เพื่อนเลยว่าเพื่อนปลูกในนาเพื่อนเพื่อนก็เลยเอามาให้
อืม อืม
ก็ขอบคุณเนาะชาวบ้านที่เพื่อนนะคะที่
อืม ก็ สวยด้วย
อืม
มันหนูดูคั่วมันเด็ดใหม่ๆเลยอ่ะ
นะคะ เด็ดใหม่ๆเลยเขาบอกว่าเด็ดเมื่อเช้าแล้วก็เขาก็ล้าง
อืม อืม
ล้างก็เอามาแล้วเขาก็แบ่งให้เลย
อืม
ที่แล้วก็พอดีสวนทางกันย่ามาจากไปวัดไปไปใส่บาตรย่าไปใส่บาตร
อืม
ในหมู่บ้านเมื่อเช้าแล้วก็ เขาก็มาก็จอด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 ค่อยเอาอันนี้ให้เจ้าอันนี้ให้เจ้าคนมา
อืม อืม
เขาก็เลยเออเขามีน้ำใจเนาะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวมาด้านนี้นะคะนี่นะคะข้าวโอ้โห นี่ นี่นะคะกับข้าวเมนูเช้านี้ของลุงป้านะ คลิปนี้ก็ของย่าอาชีนะคะสวัสดีค่ะ